พี่แอนทำงานที่นี่มา แปด เดือนแล้วค่ะ
ประมาณสองปีค่ะ ห้าเดือนค่ะ
ใช้ระบบของ Staffy เนี่ย แปด เดือนแล้วค่ะ
ค่ะงานแบบเดิมนะคะ ก็เวลามาทำงานค่ะ ก็จะจดเป็นเวลางานแล้วก็เซ็นชื่อตามเวลานั้นเลยค่ะ
ก่อนหน้านี้พี่แอนเคยใช้ระบบเข้างานแบบบัตรตอกแล้วก็แบบสแกนลายนิ้วมือ ปัญหาของการเข้างานแบบสแกนลายนิ้วมือนะคะ เวลาที่ไฟดับเราก็จะไม่สามารถสแกนลายนิ้วมือได้ ไม่สามารถบันทึกเวลาเข้างานได้ ในส่วนของบัตรตอก ถ้าสมมติว่าไฟดับอย่างเงี้ยค่ะ หรือบัตรตอกมัน error ตอกไม่ติดเราก็ต้องใช้วิธีเป็นการจดบันทึกเอา นั่นคือข้อเสีย
เปลืองกระดาษแล้วก็ทำให้พนักงานอาจจะมีการโกงเวลา ค่ะสำหรับที่ใช้ระบบ Staffy มานะคะทำให้สะดวกสบายขึ้นค่ะ แล้วก็จะมีการสแกนหน้าเพื่อยืนยันว่าเออเรามาเวลานี้
มันง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากเพิ่มขึ้นแล้วก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับปัญหาที่แบบสแกนนิ้วมือไม่ได้เพราะว่าเราสามารถสแกนหน้าผ่านแอปพลิเคชันได้ตลอดเวลาเลยอะค่ะง่ายแล้วก็สะดวกสบาย การบริการหลังบ้านของเจ้าหน้าที่นะคะค่อนข้างรวดเร็วนะคะแล้วก็แก้ปัญหาได้ตรงจุด พี่แอนแนะนำเลยนะคะระบบ Staffy เนี่ยใช้ง่ายแล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของระบบการเข้างานออกงานสามารถใช้งานได้ดีเลยค่ะ
ค่ะสำหรับใครที่สนใจแอป Staffy นะคะ อยากให้ทุกคนมาลองใช้งานกันเยอะๆนะคะ